อันนี้มันเป็นท่อนมันอันเนี่ยมันเป็นลูกมันอันนี้กลมันอันเนี่ย ท่อนคุ้มได้ก็ได้ขุดนำคุ้มนั้น โอ้ย เป็นหัวลายจากอะไรนี่ เฮียปากไกลายเนี่ย หัวน้อย วันนี้จะพาทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้าขุดมัน ขุดมาแต่เช้าแหละทุกคนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ เป็นหัวดีบ่ โลมดีบ่
มันอยากจะฟ้องก็เจ้า
เป็นหัวดีอยู่เนาะ
ดี
โอ้ เป็นอยู่ทุกคน มันต้นอยู่ดอยเบิ่งดู
อันนี้แต่ว่างๆ เดี๋ยวก็ค่อยเรายังไปคุดไข่ไปซื้อขนมมาใส่อะเนาะ
เออ อึบ อึบ เป็นหัวอยู่ทุกคน อู้ขาดจัง โอ้หัวใหญ่อย่างอันเนี้ย ปาดเลย เป็นบักไล่ๆเลย หัวใหญ่หัวใหญ่ มานำกัน2 4 6 6ล่อง มีเสียมกลแม่ เนี่ยนะ อ๋อถือหัวปักใหญ่อันเนี่ย เป็นลายคักเด้อ อึบ
ที่นี่ค่อยปลูกที่ค่อยว่าหางัดหัวหนึ่งเห็นหัวนะไปเฉย
โอ้
ใกล้นี่ปลูกห่างใกล้นี่
ป๊อดอันนี้ทุกคนว่าบักไงเลยเนี่ย ขึ้นยากจัง หายจะดน หายดนแล้ว <laughs> โอ้ย เป็นหัวลายจากอะไรนี่ เฮียปากไกลายเนี่ย หัวน้อย อึบ โอ้อันนี้เน่าหมดอันนี้
นี่ว่าเรา
อึบ โอ้อันผู้ทาง ลำนี่ก็ได้กีดให้ จมแล้วจมอีก
ถ้ามันบ่ต้องคุณค่าเลยเฮ็ดไปเนาะ ภาพเลยก็ได้
ปีแก่จนได้ญาติกัน ฮะ
เอาบนเนี้ย
หมดเฮียนเนาะ
นักกีฬาเรานี่ ต่อไปก็มีแต่ไปเอาประสบการณ์
<laughs> ประสบการณ์กับบทเรียนกันเดียวในอูด
แต่มึงบ่น้ำมันยังบ่
อึบอู
ได้เอาซุปอันหน่อยนั่นมา เพิ่นบ่มีเงินเนาะ
อึบ
เจียนคันที
ขาดอันหนึ่งนะ บ่แม่นทอดมันได้อันนี้ก้นมันได้อันนี้ คนคุ้มได้ก็ได้ก้นน้ำคุ้มนั้น
ไปแห้งโดนรถจี้เนาะ
โอ้ส่งหัว
สามคนใด สามคน
แล้วสงกรานต์มาละเอาคอมไปส่งไอ้เพชรคืนวันลบนี้เลย
ต้องการเรื่องคุณกลางเหรอ
เอามุนช้างน่ะ
คาดบ่อัน
ขาดอันหนึ่ง ขาดอยู่นี่
เออ
มาส่งคืนเราจะเอาเงิน ล้านห้า
อ่ะโหเดี๋ยวเราพิจารณาเนาะ โอ้นะต้องเอาน้องคนนั้น
ขาดทุกคนแบบดินบ่แม่นดินไทยเนาะ ขาด ต่อได้ก็ได้ก้นต่อนั้น
แล้วมันสิคาดเฮ็ดหยังล่ะวะน้อยๆหนึง
เนาะ <laughs> โอ้ผู้นี้ขุดที่ไหนอันเนี่ย
อันนี้คาดหมดเลยอันนี้บ่ออกสักอันเลย
เดี๋ยวมันจางนี่ต้นเมียมันก่อนที่นี่เนาะ
ถ้าว่าเอาอูติไปขุดอีขึ้นมาเผา ถ้าสิไปขึ้นมา
ลกแต่เช้ามาทุกคนได้ไล่กล้องแล้วเนาะ
ขึ้นมา
คุมหัวใหญ่อยู่ แต่อยากเป็นหัวสั้นๆ
ต้นมะม่วงบ่ตามบ้านนี่
จางก็นะจางความจางเงียนผมก็
ต้นมะพร้าวมะม่วง
หาเส้นหาหนู
คือเราไปว่าสิค่อยสิเอาเด้อเอาเด้อต้นมะม่วงเพิ่นไปเอาเลยไหนเพิ่นอยู่ไหน ไหนแบบ ทั้งบ่เลิงเนี่ยเอาปัน
อึบ
ผมว่าพี่น้อง น้องอีเนี่ย พี่น้องเขาจะอายน้องกันเหรอ
อึบ โอ้ขาด
โอ้แม่งเขาว่าเป็นแต่มั่ง งานขึ้นมา โอ้เริ่มมากะว่างไว้ตรงนี้ก็ ต้มหักขึ้นแบบเนี้ย
หนึ่งสอง อู้ หัวลายจัง โอ้บกขึ้นเลยอันเนี้ย
เลย
ฮึ
ไอ้มันนี่จะมีเขาเข้าเทท่านเหรอนี่
ป้าทุกคน มึงก่อนนี้พี่
คนยังจะเราอย่างไรเนี่ย
ฮู้พี่
ไอ้มันนี่จะไปเขาเข้าเทท่านเพื่อนเนี่ย
อุ๊บ เคยไล่เนาะ
ทางเธอนี่จ้ะ
เขารถเขามีบทเรียนคำหูแล้วไอ้
อันนี้มันเป็นท่อนมันอันเนี้ยมันเป็นลูกมันเนี่ยกลมันอันเนี้ย
ผมห้องเลยนะพูดอย่างนั้น
ท่อนคุ้มได้ก็ได้ขุดน้ำคุ้มนั้น
ว่ากันยัง ฟ้องยัง
อันนี้ดิมีขุดบ่ บริขุดนะโอ้อันหนึ่งบอยบ่เป็นละอันนั้นเนาะ
มันบ่คัดก็บ่
น้อยๆหนึ่ง
ได้นำ
ครับเบิดอ่ะ
น้อยอะไรเนี่ย
มันนักเลย
นี่เอาไป
น้อยอย่างไรนะ ขาดอันหนึ่งสองอัน
รถก็รถเที่ยวนี่สุดตารางเนาะ
มันละ สองอันเนี่ย อู้ยบอกขาดอันเลยเห็นบอก คัก
อันนี้ก็คาดก็เบิดเนี่ย
ขาดสามที
อันนี้คือกันมันบอก
ปั่นคุดนู่นไปคุดมันก็ได้
ขุดที่ไหน
ที่ไหน
โอ้นี่คนเคยบ่คัดข้อ อันนี้ก็เป็นเคยบ่คัดจักข้อ
อย่ามาน้ำย่องอย่า อย่า
พอแห่เลยก็ที่ผ่านมาที่นี่
ทางน้ำย่องเนี่ยเขางั้นได้ขายบ่ได้
โอ้เดาเลย
โอ้มันหอนบอกแต่เขาคลากมาไงเนาะ
โอ้นี่ครับฮะ
ใช่มันเนี่ย อันนี้เนี่ยบอกเข้าไหม
แล้ว งัดเราคัดบ่
เนี่ย เข้าไหมแต่ไปบ่ได้หรอก
ไอ้สแวงคือมิดแท้
เอาเป็นไปทางเด้
เอาบักลังด้วย อันนี้ได้เป่านี่ได้ยกให้เขาอยู่บ้านอ่ะ เป่าอันเนี้ย
เป้าปานเนี่ย เป้าบ้านทุกคนน้องเป้าปานฮะ
มาเขาขาเพี้ยวเลย เพี้ยว ง่ายๆห่วง
รถซี่เอา
น้องอันนี้ดู
มีห้องอบแล้วนี่สิ นี่
แต่
แบบ
นี่เนี่ยเป็นตาจำงัดดิ
เขามีห้องอบอยู่
บอซี่เรามาตาก
รุ่นบ่ได้
เดี๋ยวมานี่รู้ไหมมึงอ่ะ
ป้าไปหาสิไปลกคืนหรอก อันไหนลกบ่ได้ละป้า
เรียกกันจะอุดนี่แหละ
เที่ยวมาเขาวิ่งกันมาค้ากันแล้วเนาะ
อุดเห็นห้างแล้วโอนตัวเนี่ย บ่ดี กินลาบปนมันคัก
ตอนนี้แหละ บ่ขาดติอันนั้นน่ะ
มาหัวนี้ก็ได้
เออชุดมันเนี่ยไงกัน โอ้คาร์ดเลยอันนั้นนะเห็นบ่อู้
เออ
ซ้ำพอค่อยงัดจังได้ก็บ่ขึ้นเนี่ย
มันติดใจ
มันมีหักใหม่เด้อเด้
ใส่ครับใส่แป๊บดิ
เนี่ยคาร์ด
นี่คัดเหรอ
หักเลยนะ โอ้ได้15โลหัวเนี่ยเราเนี่ย
อืม รถมันยังกังแก
ตายรถทำไม
ควร
เออ คนกันอยู่บนสร้าง
เอามาห้าอยู่เนาะ เบิ่งอันนี้เดี๋ยวซุมนี้เดี๋ยวคาร์ดคือชาร์จเจ็ดนึงน่ะ
นี่เนี่ยนะ
ปีย่างก็ได้ ย่างก็ได้ บางที่ก็แห้งบางที่ก็ยุบย่างก็ได้
อืม
ห้างขึ้นมาเลยนะ พุดเลย
หัวปีสนะจะเดือนหนึ่ง
บ้าหิวนี่มึงดู
นี่
เป็นลายหัวจัง
หัวดีอยู่
คัดเส้นหนึ่ง
ครับเนาะ
นี่ครับเห็นกันนะ
สันได้เจ้าของ
ตาค่อยกูนึงห้องได้
<laughs>
จับนี่แฟลตเอาเลย
เมื่ออันนี้ที่สว่าแห้งหาย
บ่คัดนะ
ว่าบักไปไล่
จับ
แต่ว่า
ไอ้
พอยังหนึ่ง
ไปแลดบกเลย
บ้านอันนั้นหันสะบแล่อะไรหรอ
หลุด <laughs>
โอ้อันนี้หน่อยก็ค่อยไล่ นี่กับค่อย
ผมน้องเนี่ยอาจารย์ นี่เนาะแต่ชนีเบิด
โอ้ดิแม่นนั่นน่ะ
ดินนั้น
งั้น
ใช่ไหม
จื้อไว้เสียไว้
อู้ทั้งแค่ใหญ่สุดเลยครับนี่
จะบนนี้นี่เด้
เพื่อนบักอินเลยทำนั้นแท้
เออ
ใน50,000หนึ่ง มัดส่วนน่ะ
ให้ไอ้แจงว่าอู้มันพูดอ่ะ
ได้เท่าไหร่ก็ยกมือนั่นน่ะ อันมือเขาคุดนะ
มันจะได้แปลงในห้างเนาะ
ได้จักโล
เลยใต้เลย
ลอยไป
จะได้70 ปลายพันเลย
ได้แสนปลายมือจูจะไปห้อนน่ะ
ให้กูไปจ้างเขาสนุก
เป็นหายแฮะ
เนาะ
เป็นฝ่ายของพี่หน่อย
น้องโยว่า100 โลได้ต้นนึงเลยว่า
แต่อยู่ส่วนนั้นอินหันเต้หมดส่วนใน50,000น่ะ ทำเงี้ยวขึ้นมาเมื่อกี้เลยหัวได้ก็ได้
เอาค่าน้ำมันขึ้นไว้ซ้ำบ่
บ่ได้
แทบหายก็ยง
จ้างก็บ้านหนึ่ง
จางแม่ง
ครับไม่ได้
นะ
เฮ็ดให้มันมีบอนบดเว้ามันบ่เฮ็ดแม่นะจมหากันอยู่หันลาลาเลย
ปีน้านี่คือรวยอุดโอเค เดี๋ยวว่าบ่ ปีน้าบ่ได้เก็บเนาะ
เออ
โอ้
2,000
แต่คนอะไรหัวมีหัว
25 บ่เงิน
นี่มันบ่ขึ้นเลย
เมื่อยแล้วอุดนั่งแล้วอ่ะ
จะเงาอ่ะมึง
ไม่ละ
หัวบ่ขึ้นเลย
จะเอาไปของกินเดี๋ยวคัดหัวหนึ่งแล้วมันค่อยคนออกมาแล้วค่อยดึงออกมาแล้ว
ของเพชรมัน
ช่อง
มาเป็นหน่วยก็เป็นเก้าโก
พักพวกกองนี่รู้เลยกอง ยัง นักมีแต่ก้อมอ๋อคืออย่างเงี้ย ยอมหูนี่ก็ได้ รถแท็บเอาไม้วางไปเรียกเดี๋ยวมั้ง ลองค่อยนักมัน ไปที่มันนะ
เสมอทุกคน แดดฮ้อน โอ้ลงบัดมือคือว่าบ่ได้เอาเข้าได้ว่ะ นี่หัวใหญ่อยู่ทุกคนเนาะ
นี่งามมันเนี่ย
เมื่อยเนอะ
โอ้มันกาแฟปลูกมันมีแบบนี้เป็นหน่อย
ที่ปันดา
โอเค
ต้องสิบ
ปลูกมันบนมันห่ม งาม
แต่มันเป็นสบายโฮมในเกี่ยวเสียงมัน
บ่งามก็ขึ้นบ่ของในบ้าน อีกอกน่ะบักห่มบ้านเก่า
โทรมานี้ช่องซ้ายมันโทร
เบอร์ดำลืมๆ
แซดพะโลไหมมาละไม้ลงสัญญาว่ะ
ปอดหัวนี่น่ะเนาะ หัวใหญ่จัง
บนในพ่อใหญ่กับไทย
ลง
ลงทะเบียนบอกได้ค่ายนะ เอาให้ลาปุ๊บ
เมื่อยเนอะ
เอามัน
อ่า
เอา20%
อืม สร้างไรที่เขามึงเนี่ย
อึบ
เห็นบ่ นี่ สร้างไรเขาเนี่ย
เป็นเก้าปีที่
ปีนี้หรือเปล่า
มือนี้เนี่ย
มื้อนี้นี่บ่าเด้
สัตว์นะคน
ฮ้อนที่
ฮอนเนี่ยมันไล่คนแต่พวกก็
เชื่อใจกันได้ที่ไหน
มีสัญญาณ
ลิงมา
ที่อยู่เนี่ยลง
สัตว์กับคนสัตว์น่ะบ่แม่นแนวเอาไว้ใจ
มีหยังมาไว้ใจมันครับ
ทาง น้ำทาง